สปอยนิยายเสียงเรื่อง มีคุณไม่มีปะป๊า โดยน้ำร้อนปลาเป็นน้ำเย็นปลาตาย ขอเชิญรับชมรับฟังได้แล้วค่ะ ณัชชานนท์ ภาสกร ชายหนุ่มที่มีรูปร่างหน้าตาสวยราวกับผู้หญิง เขาคนนี้เคยมีอดีตที่ไม่ค่อยดีนักกับซุปตาร์คนดังอย่างกันกวี มหาสกุลโชติ พอณัชชานนท์ไม่อยากขัดขวางความก้าวหน้าของคนรัก เขาจึงเลือกที่จะเดินหนีจากมา โดยที่เขาไม่ได้มาเพียงคนเดียว แต่มีพยานรักติดท้องมาด้วย ณัชชานนท์พนักงานของบริษัทเอกชนแห่งหนึ่ง ผู้ซึ่งมีรายได้ไม่เพียงพอกับรายจ่าย เพราะเขามีภาระที่ต้องรับผิดชอบเลี้ยงดูลูกสาวอีกหนึ่งคน ณัชชานนท์จึงต้องออกไปหางานพิเศษ นั่นคือการไปเป็นผู้ช่วยดูแลศิลปินตามสถานที่ต่างๆ แต่แล้ววันหนึ่งเขากลับได้เจอกับกันกวี หนำซ้ำยังต้องมารับงานที่เกี่ยวข้องกับอีกฝ่าย แม้ณัชชานนท์อยากปฏิเสธ แต่เพราะคำว่าเงิน เขาจึงต้องยอมทน ในขณะเดียวกันก็ต้องเก็บความลับเรื่องลูกไม่ให้อีกฝ่ายรู้ ส่วนกันกวีซูเปอร์สตาร์ตัวท็อปของประเทศไทย ในมุมที่ใครหลายคนรู้จัก กันกวีคือนักร้อง นักแสดง ทรงอิทธิพล แต่อีกมุมหนึ่งในชีวิต เขาเป็นคนเอาแต่ใจ ชอบใช้ชีวิตแบบเพลย์บอย ควงทั้งสาวทั้งหนุ่มที่อยู่ในระดับฐานะเดียวกัน โดยไม่มีคนรักแบบเป็นตัวเป็นตน แต่ใครจะรู้ว่าในอดีตเขาเคยมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับคนบางคนมาก่อน กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ เพื่อที่จะไม่ต้องพลาดตอนต่อไป หรือเรื่องใหม่ๆ และเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ